เฮ้ยผู้ใดนี่
อาจารย์ออนร้อยสี่
ฮะ
ฮะ
อาจารย์ออนร้อยสี่
คืออยากเป็นอาจารย์ออนร้อยสี่วะนี่
ตัวแทนเวลาไงไปสิได้สี่
<laughs> ไงไปจะได้สี่ก็พอ
แมน
โอ้โหร้ายกาจแล้วเราเนี่ย
หมอยโป่งละบ่หลาน
ไหนดูดิ
ทำคนแข่ง
ส่งคนแกงเอาทายไปนี่ทายแล้วอู้กราบสวัสดีครับผมเฮียตั้มหำต่ง Channel มื้อนี้ก็มากิน เขาเอิ้นว่าอหย่างตำ ยู เอฟ โอ
ละ
เอเลี่ยน
โอ้รายรายงานตัวก่อนรายงานตัวก่อน
อะไรเงี้ยแล้วดู
สวัสดีครับพ่อบ้าช็อกโกแลตครับ
แน่มึงหันคืออาจารย์ออดร้อยสี่
อ้าว
มีสองซื้อ
อ้าว
บ่
สวัสดีครับผมบุญเติมหน่อยที่นี่ซี่ที่อื่นครับ
วันนี้ได้อะไรกินบุญเติม
เอเลี่ยน
โอ้ปลาหมึกเอเลี่ยน
อันนี้เขามาจากหน่วยงาน ยู เอฟ โอ พี่น้องอ่ะตัวแทนอาจารย์ออดร้อยสีนะครับหลายคนถามข่าวอาจารย์ออดร้อยสีตอนนี้อาการดีขึ้นแล้วแต่ว่าก็ยังเพ้ออยู่ครับอาการเพราะพิษพิษเหล่าเนาะ
พิษเหล้า
ยังเพ้อยังจำยังไม่ค่อยได้งดเยี่ยมครับผมอ่ะมื้อนี้ก็กินแทนอาจารย์ออดหลายๆเด้อบ่ว่าช็อกโกแลตเบาแล้วก็ลงมือเลยครับตำมึกเขาเอิ้นมึกหยังมึกมึกมึกสาย
หมึกสาย
มึกสายนี่มึกสายน้องจะเป็นจังซี่มึกสาย
อ่าอันนี้อันนี้ข้าวปุ้น
อ๋อบอก
คนละสายกัน
โอเคตำมึกสายใส่ข้าวปุ้นพี่น้องอืมบอกแล้วก็ลงมือเลยขออนุญาตเด้อ
อือฮึเอาเลยไหมขออนุญาตนะครับอือฮึ
อืม
โอ้ยนี่เอาเลย
อือหือ
โอ้ยวานนี่ตัวใหญ่อะอะยกให้นะ
ตัวนี้
เอาตัวนั้นเหรออือหือ
แซ่บบ่วะ
แซ่บ
บรรยากาศฝนตกนะพี่น้องอยู่ในสวนผักก็สดๆนี่เห็นบ่ในสวนนี่บักพริกนี่บ่ได้ตัวเด้นี่อืมบักพริกอยู่ในต้นเลยอือหือ
อร่อยอ่ะ
แซ่บดิอือหืออืมถึงแม่บักขาม
อืม
โอ้
นี่ทั้งตัวอย่างนี้แล้วจิ้ม
ยูเอฟโอ อือหือ
อือหือจิ้มครับนี่อืม
อืมมาขอเลยขอบังหน้าทีนึงว่านี่หมกยูเอฟโอพี่น้องใส่ข้าวโมโออือหืออืมอืมแซ่บอยู่สุดยอดเลยพี่น้อง
อืม
ผักกาดจอง
อืม
อืม สู้เขาว่า ยอมมือขึ้นกันนะ ขออนุญาตใส่มือนะพี่น้อง อือ
โอ้แซ่บ
อืม
หืม
เผ็ดบ่
เผ็ด
อืมทำไมเผ็ด อือ
โอ้ขาซาเลย
เนาะ เอาไปสูบบ้าง อือหือ เนาะ อือหือ อืมว่าตัวใหญ่ว่า เอาเลยเออ
อืมตัวใหญ่เลย
ดึงอือหือ
อือหือเต็มมาก
ฮะ
อ่ะ
นี่
โหไอเด็กดี
คือยังมาบังหันวะ
เข้าใจทำนะ
อืม
เอาไหม
อืม สดเอาไหม อ่ะคนละตัว ขอควงในอยเด้อว่าเอ้ย อือหือ จะบ่ว่า
แซ่บ
ผู้ใดอยากกินให้เพิ่นเฮ็ดจังได
หืม
ผู้ใดอยากกินเฮ็ดจังได
อืม
ซื้อปลาหมึก
ให้ซื้อเอา
ซื้อเอา
โอ้โหอยากกินซื้อเอา ชวนเพิ่นมากินน้ำตัวอยู่ไสนี่เฮาอยู่ไสนี่
สุรินทร์
เผ็ดไหม
สุรินทร์เขาสิไปถือบ่อยู่ไส
ชุมพล
บ้านไหน
มาสวนมัน
เออ ศูนย์บำบัดและฟื้นฟูผู้ติดหีสาขาสองพี่น้อง
ใช่
แวะมาได้ครับอยู่อำเภอชุมพลบุรีบ้านสวนหม่อน จังหวัดสุรินทร์พี่น้อง เขามาก็ถามเลย อาณาจักรร้อยสี่อยู่ไสบางทีครับ พ่อเอ้ย อือหือ สุดยอด ช่วงนี้บ่ได้บ่ทันได้ไปกรุงเทพเนาะรออาจารย์ออดดีขึ้นก่อน อือหือ เอาอย่างว่า นี่ อือหือ
อื้อหือ
ฮะ ดูแบบพุ่นเนาะ อือหือ อืม เผ็ดพี่น้อง
ใช่
สู้เขาว่า อืม อือหือ
อืม
โอ้ย กินเลยไร โอ้โห ผู้ใดกดชักโครก
พอวางไง เนาะ อืม
อืม ฮะ
อืม
สอนมันเลยคนนี้ อืม
โอ้ยขอโทษครับ
ตดที่ยังวะ
ความ อืมทำอะไรเนี่ยเมื่อกี้
เฮ้ยส่วนมัน อืมมันงามเพื่อน อ่ะ อืม
เบิดแล้ว
แซ่บ
เอามันเบิด อืมไก่ต้มไก่แท้มันเรื่อง คันดีป่ะเนี่ย เออ ฮะ มันเบิดอีเดีย แซ่บป่ะ
แซ่บ
ปลาหมึกก็มาใส่เนี่ย
เอามาแต่สระ
สระอะไรบ้านจานออสใช่ไหม
อืมขอโทษด้วยครับพี่น้องจ้าไผ่
สระพ่อ
จ้าพญาวัดน่ะ
อืม
น้ำเสียมันได้ใส่
หือ
จานออสใช่ไหม
น้ำเสียผู้ใด
พ่อ
อันนี้ก็น้ำเชื่อพอ
หือ
เนี่ยไอ้ก็น้ำเชื่อพอใช่ไหมเนี่ย
ใช่
อืม
เปิดน้ำเสียอาจารย์ออดนี่เฮ็ดได้หลายอย่างเนาะ
ทั้งปลาหมึกทั้งกุ้งทั้งปูทั้งหอยได้หมดเลยอาจารย์ออส
อืม ทั้งคนอีก
ด้านแล้วผลผลิตได้วาวๆด้วย
อืม
โคตรเท่อะ
เอาพี่น้อง อิ่มแล้วครับบาทเนี่ย อิ่มแล้วเฮ็ดจังไดวะ
หือ
อิ่มแล้วเฮ็ดจังได
กลับบ้าน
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 อืมกราบลาเพิ่นด้วยครับผม บัดนี้ลูกหลานก็กินอิ่มแล้วเด้อก็สิให้พรเด้อพี่น้องบาดนี้เออ
อืม
พนมมือขึ้น
ลงมือคืนอ่ามาเขาให้
เอาอีกแล้ว <laughs> ครับผมการกระทำใดว่าจาใดบ่สุภาพผมและทีมงานร้อยสี่ก็ขอโทษขออภัยไว้นำเด้อครับมันเป็นส่วนหนึ่งของสันดานและนิสัย
โอ้ขอบคุณครับ
อืมดูดนิ้วอีกแซ่บแห้ง ครับผมอยู่ดีมีแห้งสำบายสุผู้สุคนครับลำลำรวยๆ ฝันสิ่งใดคอยได้สิ่งนั้นดังสมปรารถนาเด้อครับผมสวัสดีคร
สวัสดี
สวัสั
บ
ครับ
ดีครับ
ใส่อีกก่อน
อืมมา
อ๋อ